สวัสดีครับ พบกับไทเกอร์ <coughs> เอมินทีวีครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เคยทักทายกันนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์หลังจาก ผมได้ทำคลิปเรื่องการปรับสเกลภาพของ Huawei Nova 5T นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะไอตัวปรับสเกลภาพอ่ะมันก็มีมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว ตั้งแต่ตัวของ lineman ดำออกมาใหม่ๆ เหมือนในอดีตที่ lalamove ออกที่วิ่ง lalamove กันปกติปะปรับสเกลภาพก็คือให้ตัวภาพเนี่ย หรือตัวพวกแบบรูปอะไรเนี่ยมันมันเปลี่ยนได้ไวขึ้น นะครับ <coughs> ก็ถือว่าดีขึ้นมาประยุกต์ใช้กับการกดงานของ Robinhood นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปเทาหรือแอปทองก็ดีขึ้น เพราะว่า Nova ห้า T แล้วเนี่ย หลายๆคนบอกว่า จังหวะมันมีจังหวะหน่วง หลายๆเครื่องเลย หลายๆยี่ห้อบางยี่ห้อก็เป็น บางคนบอกว่า OnePlus ก็เป็นนะครับ มันมีจังหวะหน่วง ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจในการกดแล้วก็วิ่งงานเป็นประจำ มันมีหลายคนบอกว่าเป็นเพราะ เอ ไอ บ้างนะครับ เป็นเพราะ เครื่องไม่แรงบ้างนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองใช้ตัว Samsung เอ็ม สามสิบ เอส นะครับ ที่ผมทำการปรับสเกลภาพได้เหมือนกัน ผมว่าการปรับสเกลภาพน่าจะปรับได้เกือบทุกยี่ห้อนะครับ ทุกรุ่น ใน รุ่นใหม่ๆนะ ไม่ไม่นับรุ่นเก่า เพราะผมเคยปรับของ Samsung เอ แปด สองพันสิบ แปด มั้ง กี่ปีแล้ววะ สามปี ปรับไม่ได้ มัน มัน มันทำไม่ได้ มันมีปัญหา มันขึ้น Error นะครับ ก็อยากให้ทุกคนลอง การปรับสเกลภาพไม่ยาก มีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง สาย ยู เอส บี แล้วก็ ขอมือถือ หรือไม่ก็ไปหา ไปหาคนที่ปรับรับปรับสเกลภาพก็ได้ ไม่เกินร้อย ประมาณ แปดสิบ ร้อยหนึ่งประมาณนี้ ลองไปหาดู ไปหา ในกลุ่ม lineman ก็ได้ หรือกลุ่ม lalamove ก็ได้นะ มันจะมีช่างโมอยู่ ไม่ต้องไป root Nova เพราะ Nova เขาไม่ root กัน นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวลองหาข้อมูลกันดูแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง เอมินทีวี ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปรับงานโรบินก่อน